สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ และวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสปริงสองพันสิบเก้า จาก Sephora กันนะคะ ก็คือมาเป็นกระเป๋าใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าอีฟทำการแยก category อยู่แบบรอบๆตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะเวลาที่เอามารีวิวเนี่ยมันจะได้ง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวชิ้นไหนหยิบใช้ได้เนี่ยก็จะเอามาใช้ให้ดูบนหน้าเลยนะ บอกเลยว่าของเนี่ยก็มีความน่าตื่นตาตื่นใจอยู่พอสมควรนะคะ ก็จะมีทั้งสกินแคร์แล้วก็เมคอัพนี่แหละ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะหนักไปทางสกินแคร์นิดนึงนะ ก็จะมีอะไรมาอัปเดตเพื่อนๆกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกเลยเดี๋ยวขอมาสก์หน้าด้วยตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นมาสก์หน้าวิตามินซีของ This Work เขาบอกมันเป็น Morning Expert วิตามินซี Power Mask นะคะ แล้วก็เป็น Exfoliating Balm แล้วก็มีวิตามินซี สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีโจโจบาร์ด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิว smooth ขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ผิวแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะจะเดมจะเดมนี่เลยนะคะ กระปุกก็จะเป็นอะไรแบบนี้ ทุกคนอาจจะมีเสียงแบบตะกุกตะกักหน่อยนะ เพราะว่าแบบแมวมันเดินเล่นอยู่แถวนี้นะคะ นี่คือแบบใช้ครั้งแรกจริงๆอะ น้องเขากดไม่ออก นี่ทุกคนเนื้อเป็นแบบนี้สีเหลืองอ่อนๆนะคะ วิตามินซี กลิ่นก็แบบเออมีความวิตามินซีอยู่ หนืดๆหน่อยๆ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าให้เราใช้แค่หนึ่งนาทีก็พอนะ อ๋อทุกคนมันเป็นแบบ exfoliating ด้วยอะมันเหมือนสครับอ่อนๆนะคะ หรือว่าถ้าเรานวดไปแล้วหนึ่งนาทีจะทิ้งไว้อีกสิบนาทีก็ได้ เพื่อแบบว่าทำให้หน้ากระจ่างใสถึงขีดสุด คิดว่าน่าจะต้องเว้นรอบดวงตาเหมือนกันนะแต่อีฟชอบกลิ่นนะรู้สึกว่ากลิ่นมันเป็นแบบ essential oil ธรรมชาติจริงๆอะอ่ะโอเคค่ะเรียบร้อยอีว่าอีฟน่าทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีก็พอ ระหว่างห้านาทีนี้เราก็มาอัปเดตของไปด้วยแล้วกันนะคะ ก็อันนี้จาก Herbivore นะคะ เป็น oil บำรุงผิว ก็อย่างขวดสีม่วงนี้นะคะ จะเป็นสูตรออคิดค่ะ ที่ช่วยทำให้ผิวอ่อนเยาว์ก็เนื้อ oil ของ Herbivore มันก็จะเป็นแบบ แบบ oil จริงๆอะเนื้อก็จะมีความแบบลื่นๆ oil ๆนะ กลิ่นยังกับแบบเอาดอกกล้วยไม้มาทาหน้า ส่วนสำหรับอันนี้สีชมพูแต่ว่าตัว oil เป็นสีส้มนะคะ อันนี้จะเป็นสูตร regenerating เหมือนยังไงอะทำให้ผิวแบบสร้างผิวใหม่อะไรประมาณเนี้ย เออ นี่นะคะ เนื้อก็จะเป็น oil แบบนี้ กลิ่นอันนี้จะค่อนข้างสมุนไพรนิดนึงนะ จะมีความแบบว่าพืชผักนานาพันธุ์อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง oil ตัวนี้เขาบอกว่าเหมาะกับผิวแห้งหรือว่าผิวธรรมดานะคะ น่ารักอะมาเป็นขวดเล็กๆพกพาง่ายดี ต่อมาอันนี้เป็น body butter นะคะ ครีมทาผิวน่ารักมากเลยอะมาแบบเหมือนในหลอดยาสีฟันอะ โอ้อันนี้จะมีความเข้มข้นมากๆ เป็นแบบเป็นเนื้อ body butter จริงๆ กลิ่นก็หอมสดชื่นดีนะคะตัวนี้ ทาแขนทาขาไปก่อน รู้สึกว่าเหมาะไว้ทาตอนคืนนอนห้องแอร์ไม่ก็ทาเข่าข้อศอกอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเนื้อครีมมันเข้มข้นจริงๆนะ ต่อมาค่ะทุกคน อันนี้น่ารักมากเลยมาเป็นแบบซองนะคะอันนี้ของ Sephora เป็นแบบ body polish อารมณ์เหมือนแบบสครับแหละ คิดว่าเหมาะเอาไว้พกพาอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะอีกสิ่งหนึ่งของ Sephora นะคะ เป็นสครับแต่ว่าไม่ใช่สครับผิวนะ อันนี้เป็นสครับผมค่ะ เอาไว้สครับหนังศีรษะ ซึ่งอันนี้มีความน่าใช้เดี๋ยวขอดม อ่า มันซีลพลาสติก เฮ้ยทุกคนกลิ่นแบบเปปเปอร์มินต์มากๆอะแล้วเนื้อของเขามันจะ เฮ้ยเนื้อมันตอนแรกนึกว่ามันเป็นแบบเยลลี่เยลลี่จริงๆแล้วมันเป็นแบบว่า เป็นเกลือๆแบบเป็นเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้เลยอะอารมณ์คล้ายๆกับที่สครับผมของ ไอ จี เค ที่เคยรีวิวไปอะก็น่าสนใจดีเพราะว่าอันนี้เนี่ยน่าจะราคาเบากว่าของ ไอ จี เค แล้วก็กลิ่นหอมดีด้วย อันนี้จะเหมาะกับคนที่หนังศีรษะมันง่ายนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบสิบนาทีแล้วแหละเดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนนะคะ พูดไปพูดมาเพลินรู้สึกว่าตัวมาร์คมันแบบ melt ไปกับผิวด้วยนิดนึงนะ ขอแบบขัดๆอีกหน่อยแล้วกัน <laughs> งกอ่ะโอเคไปล้างหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาค่ะจ้ากลับไปแล้วนะคะล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยคือรู้สึกเลยว่าผิวหน้าคือแบบเนียนไปเลยอะเนียนๆนุ่มๆเลยอะส่วนความกระจ่างใสคิดว่าน่าจะต้องใช้ต่อไปอีกสักพักนึงนะคะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยมันคงยังไม่แบบขาวขึ้นมาเลยในทันทีอะต่อมานะคะเดี๋ยวจะลงเป็นเซรั่มตัวนี้ของ Caudalie ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น Blemish Control Infusion Serum นะคะจะเป็นการแบบว่าช่วยเรื่องของสิวโดยเฉพาะให้ทาแบบเช้าเย็นนะคะแล้วก็เอ่อหลีกเลี่ยงตรงบริเวณรอบดวงตากลิ่นคือแบบ <laughs> กลิ่นคือมีความเขียวมากอะคือทาไปเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเรื่องสิวแล้วล่ะ Caudalie นี่ก็แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะเนื้อเซรั่มแบบใสๆนุ่มๆลื่นๆนะ ต่อมาค่ะทา eye cream นะคะ อันนี้เลือกหยิบตัวนี้มาเป็นของ Peter Thomas Roth เอาเป็นว่าโดยรวมคือช่วยลดรอยหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยนะคะ เป็นตัว antioxidant อะไรประมาณนี้นี่นะคะ หน้าตาขวดก็หรูหราไฮโซประมาณนึงนะ เนื้อ eye cream ก็มีความแบบเหลืองๆนิดนึง อารมณ์วิตามินซี เหมือนที่เราแบบมาร์กหน้าไปตอนแรก ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบพวก whitening แล้วก็วิตามินซีอะไรเงี้ยมาแรงอีกแล้วนะ เพราะว่าเหมือนแบบมันเข้าหน้าร้อนอะอะไรก็ตามที่เป็นความกระจ่างใสก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่รู้สึกว่า eye cream อันนี้กลิ่นมันยายานิดนึงอะ มีความแบบเหมือนทายา แล้วก็แบบมันจะเย็นๆรอบดวงตาหน่อยๆอะอันนี้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันเย็นอะสำหรับมอยเจอไรเซอร์นะคะ เดี๋ยวใช้เป็นตัวนี้ค่ะของ Alpha นะคะ อันนี้คือหน้าตากล่องของเขาในกล่องเป็นแบบเนี้ย ก็สีขาวๆ ทุกคนมันสะท้อนไฟเห็นปะ เอาเป็นว่ามันเป็นกล่องอย่างเงี้ยสีขาวๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบสัญลักษณ์เป็นตัว A ตัวนี้เป็น multivitamin super cream นะคะ มีทั้งวิตามิน A B C แล้วก็ E เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า เนื้อก็แบบมีความเข้มข้นอยู่ เฮ้ยทุกคนเนื้อมันแบบ creamy มากๆตัวเนี้ย ถ้าคนผิวมันนี่แนะนำให้ทาบางๆเลยนะ นี่อีรู้สึกว่าน่าจะทาเยอะไปหน่อย กลิ่นตัวนี้จะอารมณ์แบบนมๆนิดนึงอะค่ะ นมนมครีมครีมอะเนื้อครีมคือไม่ได้ซึมวาบหายไปเลยนะคะ ด้วยความที่มันแบบว่าค่อนข้างข้นนะเนาะ ต้องแบบมีความนวดนวดแล้วก็ตบๆอย่างนี้นิดนึงอะแต่ว่าทาแล้วหน้านุ่มดีเหมือนกันนะ ทุกคนนี่เพิ่งเห็นว่าเขาไม่มีกันแดดมาในซีซั่นนี้อะเราก็เลยต้อง <laughs> ทามอยเจอไรเซอร์กันอีกรอบนึงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของ Super Goop เขาจะมี เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกด้วย หน้าตากระปุกก็คือเออมีความน่ารักดีนะคะ อ๋อแล้วก็ข้างในเป็นครีมแบบนี้ วันนี้เราต้องทาครีมมันกี่รอบถามจริง แต่ไม่เป็นไรคิดซะว่าทากันแดดแล้วกัน อันนี้เนื้อครีมค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ อีว่าน่าจะเหมาะกับคนผิวแห้งนะคะ ทุกคนอันนี้คือทาแล้วแบบมีความแบบหน้ามันเงาไปเลยอะ คิดว่าต้องเอาทิชชู่มาซับออกสักรอบนึงนะคะ ไม่ก็ต้องแบบผึ่งแอร์ ผึ่งแอร์ให้แห้งๆหน่อย คิดว่าคนผิวแห้งอ่ะน่าจะชอบตัวเนี้ย โอเค ขั้นตอนสกินแคร์เราเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าสกินแคร์ที่เขาให้มายังไม่หมดก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อเลย นี่นะคะเป็นของ Alpha ค่ะ เป็น Daily Moisturizer ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกด้วย อ่ะ ตัวนี้ก็มี เอส พี เอฟ เหมือนกัน แล้วก็เป็น Mattifying Primer ไปด้วยในตัว อ้าวลุงนี้ทานี้ดีกว่า นี่นะคะ เนื้อก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ เนื้อ matte ไหม จริงๆแล้วทาไปเนี่ย ก็มีความครีมครีมเหมือนกันนะ แต่ว่าพอทาไปสักพักหนึ่งอะรู้สึกว่ามันจะแห้งๆกว่าตัว Supergoop อะไม่ได้แบบ matte สนิทอะไรขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้ ต่อมาเป็นของ Alpha เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Liquid Glow with Glycolic Acid เหมือนกับอันนี้เป็นแบบช่วย firming อะทุกคน อ้าวไม่ออก มุกมุก ยังไม่ได้เปิดฝาจ้า ก็จะเป็นน้ำๆนะคะ คิดว่าแบบไว้ใส่สำลีแล้วก็แล้วก็เช็ดเป็นโทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นแอลกอฮอล์ค่อนข้างค่อนข้างนำออกมาเหมือนกันนะ แต่ทาแล้วก็นุ่มๆลื่นๆดีค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย มอยเจอไรเซอร์ของ Saturday Skin ค่ะ ก็แบบช่วยความชุ่มชื้นโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ ยี่ห้อนี้ก็จะแบบค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีซัลเฟตนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่มีสีสังเคราะห์ด้วย ต่อมาค่ะยังไม่หมด This Work ก็ยังมี Eye Cream อีกนะคะ ก็อันนี้น่าช่วยเรื่องความกระจ่างใสเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น Morning Expert Open Eye นะคะ แบบมีเทคโนโลยี Anti Blue Light อะไรอย่างงี้ด้วย ก็เป็น Eye Cream สำหรับคนที่ใช้สายตาหนักๆ จ้องคอมจ้องมือถืออะไรอย่างงี้นะคะเฮ้ยทุกคน applicator เขาเป็นแบบเนี้ย คือบีบเนื้อเนื้อ eye cream ออกมาตรงนี้ใช่ปะอ่ะบีบออกมาปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็แบบ เนี่ยเอ้ยหัว applicator เขาจะเย็นๆด้วยนะ ขนาดทาที่มือยังรู้สึกเลยว่าเย็นเอ้ยยิ่งทาใต้ตายิ่งเย็นเลยอะ เออ น่าจะช่วยแบบให้ความสดชื่นดีนะคะ ในตอนเช้าๆ ว่าส่วนมาก eye cream จะเน้นแบบโบกตอนคืนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ พวกแบบตอนเช้าที่แบบทำให้ใต้ตาตื่นๆอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีนะคะ ต่อมาจ้าของ Glam Glow ก็มี ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Glam Glow เขาจะเป็นแบบมาร์คใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมาเป็น oil จ้า เป็น Glam Glow Star Potion Liquid Charcoal Clarifying Oil นะคะ เขาบอกว่าใช้แค่ประมาณ สองถึงสาม drop เท่านั้น มีความแบบนึกว่าอะไรนะ นึกว่า olive oil ไว้ทำกับข้าวอะหัวเป็นอย่างนี้ เป็น dropper นะคะ เฮ้ย มันเขียวมากเลยอะเดี๋ยวลองดู อืม กลิ่นก็มีความเขียวพอประมาณ ตัวนี้ค่ะเขาจะมี charcoal นะคะ มีวิตามินซี แล้วก็ salicylic acid ซึ่งจะช่วยแบบเคลียร์สิ่งสกปรกในรูขุมขน คิดว่าน่าจะเข้าไปแบบละลายสิ่งสกปรกอุดตันในรูขุมขน แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะของ Arcona นะคะ มาเป็นเซตเลยเป็น Basic five Day Essential นะคะ ก็เหมือนแบบเป็นเซตเอาไว้ใช้ ห้า วันเดินทางอะไรอย่างนี้ คือขวดเขาหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะ คือต้องอ่านดีๆ อันนี้เป็นแบบ Daily Moisturizer นะคะ ตัวนี้เป็น mist นะคะ เป็นน้ำแร่ แล้วก็ตัวนี้เป็น Repair น่าจะเป็นแบบพวก night serum นะคะ จากที่อ่านมาหลังกล่อง แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็น cleansing cream นะคะ ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนทำเนาะอุ้ยแต่กลิ่นหอมมากทุกคน กลิ่นแบบเหมือนอยู่ในสปา คือได้กลิ่นก็รู้เลยว่าน่าจะอ่อนโยนจริงๆอ่ะ คนแบบผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นสครับของเวนะคะ ซึ่งใช้ทั้งสครับหนังศีรษะแล้วก็สครับตัวได้ด้วย ชอบสครับตัวมากเลย แต่อันนี้จะอารมณ์แบบกลิ่นน้ำหอมน้ำหอมมาทุกคน ก็อันนี้นะครับ Coco and Eve อันนี้เนี่ยคือแอบใช้ไปแล้ว อันนี้มันจะเป็น hair mask นะคะ แล้วก็ข้างในอ่ะเขาจะมีหวีให้ด้วย นี่ก็จะเป็นหวีนะคะ น่ารักมากอ่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็น hair mask นะคะ เนื้อจะแบบเข้มข้นนิดนึงนะ นี่นะคะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะบอกเลยว่ากลิ่นหอมมะพร้าวมาก ตอนนี้ผมแบบคือหอมมะพร้าวสุดอะก็จะเป็นสารสกัดจาก coconut นะคะ แล้วก็ fig ซึ่งใช้แล้วอะถามว่าแบบพุ้ยผมนุ่มอะไรขนาดนั้นไหมอีรู้สึกว่าผมมามันไม่ได้นุ่มลื่นเลยขนาดนั้น เพราะว่าอันเนี้ยมันแบบไม่มีฟอสเฟตไม่มีซัลเฟตแล้วก็มันค่อนข้างอ่อนโยนอะแต่พอสระแล้วเป่าแห้งแล้วอะเห็นได้เลยว่าผมมันแบบว่าเรียงตัวสวยขึ้นนะคะ มันไม่เป็นแบบพันๆกันชี้ฟูไปมาอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้นะคะเป็นของอะไรอะ Briogeo หรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยคืออันเนี้ยมันก็จะมีแบบ step หนึ่ง step สองนะคะ step หนึ่งก็แบบใช้ conditioner ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ step สองก็เอาแบบอันเนี้ยคลุมผมเอาไว้นะคะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบห้านาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ แล้วก็อันนี้มี mask sheet นะคะของ Saturday Skin เหมือนกัน ก็อันนี้เป็น Probiotic Power Mask นะคะ ก็คือทำให้ผิวแบบมีความเปล่งประกายนุ่มชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จ้ามาสก์หน้ากระบองเพชรนะคะ ซึ่งวันนี้อยากลองมานานมากๆแล้วเดินแบบเฉียวไปเฉียวมาที่ Sephora หลายรอบมาก แล้วพอมาเปิดกระเป๋านี้แบบเฮ้ยมีอันนี้อยู่ด้วยอีว่าเดี๋ยวก็ลองใน ไอ จี Story ให้ทุกคนได้ดูนั่นแหละ ก็ลองติดตามดูนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของสกินแคร์ของเราเนี่ยหมดแล้วนะคะ จริงๆอ่ะอีพูดไปยาวมากเลยแต่ว่าอีก็จะพยายามตัดให้มันสั้นลงแล้วกันนะ นี่คือถ่ายตั้งแต่แบบแดดยังไม่สาดส่องมาจนตอนนี้หน้าส้มแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ makeup กันเลยค่ะสำหรับพวก base makeup นะคะมีอยู่ สาม อัน อันที่แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจมากๆนะคะ ก็อันนี้เป็นของ Beauty Blender ค่ะ เป็น Opal Essence นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่ม primer มันจะเป็นแบบช่วยให้ผิวมีความกระจ่างใส Radiance นะคะ แล้วก็แบบเป็น Moisturizer ไปด้วยในตัว เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน มันจะมีความแบบอย่างเงี้ยเล่นแสงอะ่ะ ก็วันนี้จะทาตัวนี้แหละ รู้สึกว่าทาแล้วแบบเออผิวมันดูฉ่ำๆดี แต่จริงๆอีฟเอาไว้ทากับวันที่อีฟแบบไม่ค่อยได้บำรุงอะไรมากนะ เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างฉ่ำอยู่แล้ว แต่วันนี้คือเราทาบำรุงไปเยอะมากเวอร์อะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเยิ้มหรือเปล่า ผิวแบบดูสุขภาพดีขึ้นมาทันที อารมณ์แบบผิวอิ่มน้ำและฉ่ำมากเวอร์ทุกคนดู นอกจากนั้นนะคะมีตัวนี้ด้วยของ Cover เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้จะเป็น Dewy Skin Primer นะคะ ก็เป็น primer ที่ช่วยเรื่องให้ผิวแบบมีความฉ่ำ glow เหมือนกัน เฮ้ย อันนี้แบบเป็นน้ำใสๆอะเคลียร์ๆเลย แล้วก็ลื่นๆฉ่ำๆอะเออ คือปกติแล้วพวกเนื้อซิลิโคนแบบเนี้ย มันจะทำให้ผิว matte ใช่ป่ะ มันช่วยควบคุมความมันอำพรางรูขุมขนใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยก็คือแบบผิวฉ่ำเวอร์ไปเลยอะคิดว่าเอาไว้ทาตัวแล้วแบบปัดเงาๆอะน่าจะสวย เพราะแบบเอาจริง Cover เอฟ เอ็กซ์ ก็คือขึ้นชื่อเรื่องความเวอร์วังอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น glitter shimmer อะไรของเขาต่างๆนานาคือเวอร์มาก แล้วก็อันนี้ของ Tarte นะคะ Rainforest of the Sea Tarte เนี่ยก็มีออกมาเหมือนกัน มันจะเป็น Deep Sea Collagen Super Serum อันนี้จะเป็นแบบกึ่ง makeup กึ่งสกินแคร์นะคะ แล้วดูขวด ขวดสวยมาก และเนื้อข้างในก็แบบเฮ้ยมีความแบบทะเลทะเลแอเรียเบาๆ เหมือนเขาจะแยกเป็นน้ำกับน้ำมันนะคะ ก็แบบแยกกันเวลาใช้ก็แบบต้องเขย่าเขย่าเฮ้ยเหมือนน้ำทะเลเลยอะขอด้านนี้แล้วกันเนาะ ดึง มันก็จะแบบใสๆเป็นน้ำๆเลยอะ กลิ่นตัวนี้ก็จะมีความทะเลทะเลแบบส้มๆหน่อยๆ สดชื่นสดชื่นนะคะ อันนี้คิดว่าน่าใช้ได้กันทุกสภาพผิวนะ ผิวมันก็น่าใช้ได้เพราะว่ามันไม่ได้ยังไงอะมันมันไม่ได้หนักผิวมากแล้วมันก็แบบชุ่มชื้นกำลังดีนะคะ ผิวนุ่มเลยอะทาไปอะส่วนงานผิวรองพื้นกับแป้งเนี่ยไม่ได้มีมาให้นะคะ งั้นเดี๋ยวอีฟขอไปจัดการหน้าตัวเองแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาจ้ากลับมาแล้วนะทุกคน แล้วก็มีความว่าแดดอะหุบหายไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เลยอ้าวกลายเป็นหน้าฟ้าสำหรับ makeup Sephora นะคะนี่เลยมีเซตแปรงนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็น starter brush set ซึ่งก็จะมีแปรงที่แบบจำเป็นในการใช้งานนะคะ พวกแบบปัดแป้งนะคะ ปัดแก้ม contour แล้วก็แล้วก็จะมีแปรงตาให้ สอง อันนะคะ มีแปรงคิ้วให้อีก หนึ่ง อัน ต่อมานะครับ เดี๋ยวมากันที่อายแชโดว์บ้าง เอามาอันใหญ่สุดก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นของโซอีวาซึ่งโซอีวาจริงๆเนี่ยอีฟก็จำไม่ได้ว่า palette นี้เนี่ย เหมือนอีฟจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะ อันนี้เป็น Spice of Life นะคะ ก็จะเป็นสีแบบโทนน้ำตาลแดงๆอย่างนี้นะจ๊ะ Sample sample ดูแม้อะสีนี้ นี่นะคะ เออ ก็มีความแบบ shimmer ชัดอยู่ สีชัดอยู่นะคะ ตามสไตล์โซอีวาส่วนสี matte สี matte นี่ตา เฮ้ย สี matte ก็มีความตึบอยู่นะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็น palette ของ Smashbox นะคะ เขาเป็นแบบสามมิติแบบนี้ด้วยอะอารมณ์แบบกล่องดินสอตอนเด็กๆเลยอะ ดีนะคะ สวยมาก จะเน้นความแบบ shimmer วุ้งวิงฟุ้งฟิงทั้งนั้นเลย ซึ่งเนี่ยดูมาข้างหลังบอกว่ามันมีแบบเป็น new finish ด้วยนะคะ จะอยู่สีตรงกลาง New Finish คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่นะคะ เนื้อมันจะแบบว่าเป็นเหมือนฟลอยเลยอะจะเงามากๆเลยนะ คือสีตรงกลางของแต่ละเซตนะคะจะเป็น New Finish อันนี้จะมีความแบบนุ่มๆมากกว่า นี่นะคะ หูมันเงามากเลย อันนี้คือแบบทองทองอะเหมือนแบบจะไปแปะทองที่วัดอะไรอย่างเงี้ย บาปกรรมหรือเปล่า ลองสีนี้สิ สีม่วงแซ่บๆ อือหือ แล้วก็มี Stila มาด้วยนะคะ Stila แบบที่เป็น glitter ที่เราชอบใช้อะอุ้ยทุกคนสีสวยมาก นี่เป็นสี Little White Lies นะคะ จะมีความแบบยูนิคอร์นยูนิคอร์นหน่อยๆ คือตัวเนี้ยมันชมพูแต่ว่าทาออกมาแล้วทำไมมันเป็นแบบขาวๆ เออ แปลกๆอะขาวๆเหลืองๆ แต่ว่าก็ชมพูนะ คือไม่ได้ glitter มากอันนี้ว่ามันเป็น shimmer อะ ส่วนอันนี้คือแซ่บมาก อันนี้ของ Tarte นะคะ Rainforest of the Sea คือถ้าไปทะเลอ่ะก็ต้องมีอันนี้อ่ะ คือก็ต้องทาจริงๆอ่ะ โอ้ยบ้าบอสิ้นดี โอ้ยบ้าบอสิ้นดี สวยมาก เป็นแบบคาบ comfort zone ไปเลยนะคะอันนี้ แต่สวย เนื่องจากว่าวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวต่อเนาะ เราก็ขอนี่ละกันรู้สึกว่าเออ ปลอดภัยสุด และคิดว่าหลายคนนะน่าจะได้ใช้กันบ่อยที่สุดด้วยแหละโทนแบบเนี้ยจะใช้สีนี้นะคะ เฮ้ยสีมันเหลือบสวยดีอะ แล้วก็สีนี้นะคะ ก็อารมณ์ว่า blend blend มาหัวตา แล้วก็น้ำตาล matte อ่อนๆนะคะ ส่วนขอบตาล่างนะคะ เดี๋ยวขอ Smashbox สีนี้ โอ้ยทุกคนเราลืมอ่านที่กระจกอะ่ะ เขาบอกว่าให้เราใช้นิ้วมือ มันจะได้ pigment ที่ชัดกว่าการใช้แปรงนะคะ นิ้วก็นิ้วโอเค สีนี้เดี๋ยวทาหัวตา หัวตาเรามันก็เล็กอะ่ะ สรุปนิ้วจิ้มตาจ้า ทาเสร็จก็คือตาบอด เอ้ยแต่ก็สวยอยู่ โอเคอายแชโดว์เสร็จแล้วนะคะ มาต่อกันที่อายไลเนอร์บ้างนะคะ ก็มีมา สี่ อันนะคะ มีของ Tarte มีของ Marc Jacobs นะคะ แล้วก็มีของ Sephora Collection สอง แท่ง ซึ่งของ Tarte อ่ะอู้สีแบบไฟลุกมาก นี่ก็เขียนไปอะทุกคนสังเกตป่ะมันจะเป็นสีดำแต่ว่ารอบๆอะมันจะมีความแบบสี copper แบบกระจายออกมาแบบไฟลุกมากจริงๆอะเหมาะเอาไว้แบบเออแต่งหน้าสนุกๆกันนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหัวเมจิกนะคะ อ๋อหัวเมจิกก็คือดำปิ๊ดปีเลย ส่วนของ Marc Jacobs นะคะ ก็มีความแบบสีดำสนิทปิ๊ดๆเหมือนกันอุ้ยเนื้อนุ่มลื่นมาก เนื้อลื่นมากเลยอะขอลองเลย อู้แพนด้าไม่แพนด้าไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขียนง่ายเขียนลื่นมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบระคายเคืองขอบตาที่แบบเขียนแล้วแบบอ๋อเขียนไม่ได้เขียนไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้น่าเขียนได้แน่นอนเพราะมันนุ่มจริงๆ ส่วนอันนี้นะคะป้อมมากๆเลย เป็นมาสคาร่าค่ะ อันนี้จะเป็นของ Sephora Collection นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Oversize Lashes นะคะ ก็คือขนตาใหญ่โต แต่ว่าอีฟต่อขนตาอีฟคงเอามาปัดตรงขนตาล่างนะคะ อ๋อหัวแปรงเขาเป็นแบบเนี้ย เป็นซี่ๆนะคะ แต่แบบไม่ไม่ใช่ขนแปรงยุบยับอะ โอเค พอสังเขป <laughs> สำหรับปัดแก้มในซีซั่นนี้เนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวขอปัดแก้มตามใจเราก่อนแป๊บหนึ่ง ส่วนไฮไลท์มีมาสองอันนะคะ อันนี้ของ Sephora Collection แล้วก็อันนี้เป็นของ Too Faced ซึ่งอันนี้เป็นสี Fancy Pink Diamond นะคะ คือน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบสีชมพูดูโก้เก๋มากๆ นี่นะคะเงาเงาชมพูชมพู ตาดาแบบนี้ ส่วนของ Sephora นั้นก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ สี Romantic Glow ทาดา ของ Sephora นิ้วนี้นะคะ คือแบบมันดูชมพูมากเลยอะแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นแบบ glow glow ที่ออกแบบยังติดเหลืองๆนิดหน่อยเมื่อเทียบกัน เดี๋ยวข้างขวานี้จะปัดด้วย Sephora นะคะ มันขึ้นเงามาเป็นสีชมพูเลยอะส่วนข้างนี้นะคะ เดี๋ยวใช้ของ Too Faced เราแบบต้องลองให้รู้ อันนี้ก็เงาเหมือนกัน เงาเป็นสีชมพูเหมือนกัน เออ มันเงาเป็นคนละแบบอะอันนี้มันจะแบบว่าผิวแบบดูดูฉ่ำเงาอมชมพู ข้างนี้ดูเงากว่าเนาะ อันนี้จะเงาแบบเพชรๆอะ <laughs> เงาแบบเพชรๆคืออะไร แล้วก็มีสิ่งนี้ด้วยนะคะจาก Becca ค่ะ อันนี้จะเป็น Made with Love นะคะ อ๋อ นี่ ตลับคือเป็นกระดาษนะ แต่ว่าสวยอยู่ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีแบบฟองน้ำกันมันแบบ อย่างนี้ออกมาด้วย คือเนื้อแป้งมันค่อนข้างละเอียดมากเลยนะคะ มาเป็นแบบเม็ดๆก้อนๆ เดี๋ยวทางเราจะใช้แปรงลงไปวนๆแบบนี้เลย โอ้ my god ปัดแล้วแบบสายฝอเวอร์อะ หน้าแบบบ่มแดดไปเลย นี่ถามหน่อยว่าแต่งหน้าจัดขนาดเนี้ย จะไปไหนหรอ ถ้าใครจะไปทะเลหรือว่าอยากได้ลุคแบบบ่มแดดนะคะ อันนี้คือแบบ work มาก โอ้ยทุกคนเราลืมอันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็น glow stick นะคะ เป็นไฮไลท์ของ Sephora นี่นะคะ ทุกคนมันเหมือนน้ำหอมแบบ stick เลยอะซึ่งอันนี้เขียนว่ามันเป็น wet finish ด้วยนะคะ ก็คือทาแล้วน่าจะเปียกๆหรอ เป็นยังไงนะ อุ้ย เปียกจริง คือเนื้อมันอะเนื้อมันจะเป็นครีมครีมนะ แต่ว่าเนี่ยดู finish ที่ได้ค่ะ ตรงนี้ทา ตรงนี้ไม่ได้ทา เห็นปะ อุ้ยดูเงาเลยอะเราเติมได้ไหม อันนี้คือจมูกเปียก <laughs> หน้าผากเปียกอย่างนี้ อ่ะหน้าผากเปียก ส่วนลิปสติกนะคะ มีของ Becca ก็คือเป็นคอลเลคชันเดียวกันนี่แหละ ก็มีมาสองสีนะจ๊ะที่จำได้ไม่เคยใช้ลิปสติกที่เป็นแท่งๆแบบนี้ของ Becca เลยอะเขาเคยมีมาก่อนหน้านี้ปะอีฟก็จำไม่ได้ อีฟจำได้ว่าเคยใช้แต่ลิปกลอส อันนี้นะคะสี Cupid Kiss นะคะ อุ้ยสีสวย แล้วก็อันนี้เป็นสี Yours Truly นะคะ เทียบกัน อันนี้คือจะมีความแบบแดงๆตามตาลกว่า อันนี้จะแบบนูดๆ มาลองกันจ้า อันนี้สี Yours Truly นะคะ คือเนื้อเขาแบบลื่นๆครีมๆนะคะ ไม่ไม่มีความ matte ใดๆ แล้วก็อันนี้ Cupid Kiss นะคะ อันนี้ก็ดี อันนี้จะแบบแซ่บๆหน่อย ไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยจะยาวไปกี่นาทีอะจะมีใครดูถึงตอนนี้บ้างไหม นอกจากนั้นยังไม่หมดยังมีลิปของ Sephora Collection ด้วยนะคะ เอาจริงๆอีฟค่อนข้างชอบแพ็กเกจลิปที่เราสามารถแบบเดาสีได้จากตรงนี้ก่อนอะจากแพ็กเกจมันก่อน เพราะเวลาที่เราวางเรียงกันเยอะๆอะเราจำไม่ได้เราไม่รู้ว่าเอออันไหนมันเป็นสีอะไรถูกปะอุ้ยทุกคนมันเป็นคนละรุ่นกันอะ อันเนี้ยก็คือจะเป็นน่าจะเป็นแบบใสๆ glow glow ส่วนอันเนี้ยมันจะแท่งเล็กกว่านะคะ จะเป็นแบบนี้ เออจริงด้วย อันนี้คือแบบแทบไม่ออกสีเลย อันนี้แบบเหมือนลิป glow เลยอะส่วนอันนี้ก็น่าจะแบบแน่นๆขึ้นมาหน่อย อุ้ย แน่นเลยแหละ <laughs> ไม่หน่อยอะคือแน่นเลยอะอันเนี้ยมันมัน creamy มากๆ แล้วก็แบบมีความสีชัดมากนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้องดำอีกสองแท่งก็มีดำเงากับดำด้าน โอเคทุกคนแกะได้แล้ว อันนี้เป็นแบบสีแดงแดงเลยนะ แดงมากจริงๆ แล้วก็แบบเป็นเนื้อ matte แต่ว่ามันเป็นแบบแบบ matte แบบลื่นๆอะมันไม่ มันไม่ฝืดเลยอะคือมันลื่นไปเลยนะ ใครที่แบบไปสมัครแอร์ก็ลองดูอาจจะเป็นแบบลิปแอร์แท่งใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นลิปจิ้มจุ่มอะอันนั้นสีแดงนะก็แอร์ใช้กันเยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดำเงา น่าจะสีชัดเหมือนกันแหละ อันนี้เป็นสีแบบ nude nude ใช่เลย อันนี้คือแบบสีแน่นๆเหมือนกัน คือรู้สึกว่าอันเนี้ยเนื้อแน่นกว่าอันนี้ แต่อันเนี้ยจะมีความเงากว่าไอ้สีชมพูอันเนี้ยเห็นปะโอเคเนอะนี่ก็เป็นลิปทั้งสี่ finish แบบใหม่ของ Sephora นะคะ แต่แบบขออภัยในชื่อสีจริงๆ เพราะว่าเราแกะแพ็กเกจทิ้งไปแล้วแล้วแบบ ตรงนี้มันตัวเล็กมากเลยอ่านไม่เห็นอะ แก่แล้วว่าทุกคนเดี๋ยวนี้แบบอ่านอะไรตรงนี้ไม่เห็นเลยอะต้องใช้แว่นขยายว่าจะไปซื้อแว่นขยายสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอทาเป็นของ Becca แล้วกัน อันนี้สีอะไรนะ Yours Truly นะคะ เดี๋ยวลองทาก่อน หุยมันนูดมากเลยอะ นูดมากๆเลยอะเดี๋ยวขอเพิ่มสีแดงแล้วกัน อันแดง matte อันเนี้ยที่มันแบบแดงแดงอะ เอาทุกคนนี่ผสมกันมั่วๆดีเฉยนี่ก็กลายเป็นลิปแบบสีพีชพีไปเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เอามาอัปเดตให้ดูกันใน Sephora Spring สองพันสิบเก้า นี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครอยากสอยอะไรนะคะ ถ้าซื้อทางออนไลน์เนี่ยอย่าลืมใช้โค้ด Spring สิบเก้า ด้วยนะ เมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ของแถมไปเลยนะจ๊ะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนเพราะแบบกองของมากมายนะจุดๆนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามชมกันนะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่แบบตะกุตะกักนะคะ หรือว่าแบบผิดพลาดไปบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยโดยเฉพาะเรื่องแสงอีฟเข้าใจเพราะว่าแบบตอนนี้คือถ่ายตั้งแต่แสงมียันแสงหมดแล้วมันก็เลยคิดว่าแสงมันน่าจะเปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ในวิดีโอนี้ โอเคไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ